ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ กำลังใจที่ติดตามเอ็กมินมาประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับ สิบหก พฤศจิกายน และก็ขอขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วย ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่าน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ เจ้านี้ครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง ชุมแพ หลักน้อย สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ อดีตที่แล้ว เก้าศูนย์หนึ่ง ใบนี้ครับ จับคู่ จับคู่สองตัวล่างเจ้า ชุมแพกับอีกเจ้าหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ก็ขอบคุณมาก สำหรับแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ครับ ก็ชุมแพ เจ้านี้แนวทางสองตัวศูนย์เก้า ศูนย์เก้า อดีตที่แล้วก็ศูนย์เก้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากศูนย์เก้า เป็นแนวทาง สองตัว บน ใบนี้ครับชุมแพ อีกหนึ่งแนวทางห้าหกห้าหก อดีต ที่แล้วก็ เก้าศูนย์ ก็ผ่าน ผ่านเก้า ต่อไป เจ้านี้ จีรนันท์ แนวทางร้อยสิบน้อย ศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ตัวเป็นแนวทาง ใบนี้ครับ ชนพล อดีตที่แล้ว ผ่าน ผ่านเก้าพันหนึ่ง ผ่านเก้าพันหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ครับตัวได้เดี๋ยวเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับเก้าศูนย์หนึ่งสาม เก้าศูนย์หนึ่งสาม แนวทางใหม่นี้ก็ สี่ตัวเป็นแนวทาง บน ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วนะ สามเจ้านี้ จับคู่หกสาม ก็ผ่านคู่หกสาม หกสามสามหก แนวทางใหม่นี้ครับตัว เราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ครับจับชุดหนึ่งสองสี่สองหกสองเจ็ดสองรอง สี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็ แปดชุด เป็นแนวทางคู่สองตัวล่าง ใบนี้ครับ เอ็กซ์ เจ แนวทาง สิบหน่วยบน หนึ่งหกหนึ่งหก อดีตที่แล้วก็ผ่านหนึ่ง แนวทางสิบหน่วย แนวทางใหม่นี้ครับตัวได้เราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ครับก็หกหนึ่ง อดีตที่แล้วก็หกหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็หกหนึ่ง ก็ขอบคุณมาก สำหรับแนวทางที่ แบ่งปันเร็วทันใจ ต่อไปเจ้านี้ครับแต้มสิบหน่วยบน แต้มสิบหน่วยบน แต้มเจ็ดแต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสาม แต้มสี่แต้มหก เจ็ดตัวเจ็ดแต้มเจ้าเคสิบสาม เจ้าของแนวทาง ใบนี้ครับ อินทรีย์พเนจร แนวทางสิบน้อย สามสี่ห้าศูนย์ สามสี่ห้าศูนย์ สี่ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว ก็ผ่าน ตัวที่อดีตที่แล้วหลุดนะ เจ้านี้ครับก็เป็นแนวทางสิบน้อย ศูนย์หนึ่งสามเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสามเจ็ดเก้า ห้าตัว เป็นแนวทาง ใบนี้ครับ เจ้านี้ก็ฝากแนวทางห้าสี่สาม แนวทางล่าง อดีตที่แล้วสี่สามสองก็ผ่าน ก็ผ่านสาม แนวทางใหม่นี้ก็ห้าสี่สาม สามตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจ เจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง จับคู่สองตัวบน แปดเก้า แปดแปด แปดแปด แปดเก้านะ อดีตที่แล้วก็หลุดนะ แนวทางใหม่นี้ก็ สองคู่ เจ้านี้ครับท่าน เต็มรวมรอสอนอสามตัวบน ฝากแนวทางเต็มเจ็ดเต็มแปดเต็มเก้า เต็มศูนย์เต็มสองเต็มสามเต็มสี่ เต็มแปด เต็มเจ็ดเต็มเก้าเต็มศูนย์เต็มสองเต็มสามเต็มสี่ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปันต่อไปเจ้านี้ครับ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางจับคู่สองตัวล่าง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หกห้า สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปด ก็จับคู่สองตัวล่าง เจ้านี้ก็ฝากมาเป็นแนวทาง
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ก็ สุดสุดก็มีหลุดมีถูกนะท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณอย่างมากเจ้าของแนวทางและก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาโดยตลอดด้วยครับนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คลิปนี้ก็ สรุปเพียงเท่านี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณอย่างมากเลย